สวัสดีครับ What's up guys? Welcome back to การรีวิว ไอเทมใหม่จาก one twelve Universe นะครับ for หนึ่งต่อสิบสอง scale one twelve scale by ARJEK นะครับ ก็ Facebook Page เล่นใหญ่เลย Facebook ARJEK แล้วก็ YouTube เล่นใหญ่เลย Channel นะครับ ไปตามกันได้นะครับที่ขึ้นให้เลยด้านหน้านี้นะฮะ จะเป็นไอเทมอะไรนั้นเรามา unbox กันเลย กล่องนี้เป็นกล่อง prop ที่แบบว่า คล้ายๆ episode ที่แล้วนะฮะ Hell Rider นะฮะ เป็นกล่องที่เอาไปใช้เป็น prop ประกอบฉากนะ stack ซ้อนกันเป็นฉากอันนี้ได้นะฮะ ฉากโกดังสินค้านะ ฉากแบบว่านะฮะ warehouse อ่า ต่อสู้กัน ตัวตัวร้ายกับตัวตัวดีนะฮะ ก็เออเรามาไอเทมในวันนี้คือโฮมมาพร้อมกับ Deadpool นะในตำนาน เชื่อว่าก็คือหนังมันออกไปจากโรงแล้วล่ะ เราก็ได้เห็นนะฮะ ได้เห็นว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะ มันมี Lady Pool เอ่อ Lady Deadpool นะฮะ แล้วก็มีหนึ่งในนั้นก็มี Baby Pool นะ Baby Pool นี่ก็อ่าแหลมเลยนะฮะ น่ารักมาเลยทีเดียวกับ Accessory นะฮะ จริงๆเป็นเป็น new character ตัวหนึ่งเลยนะ เป็น character ตัวหนึ่งที่แยกออกมาเป็นตัวเดี่ยวๆเลยนะฮะ Baby Pool นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเรามาซูม ดู detail กันนะฮะ อาจจะแบบภาพแตกไปหน่อยนะ เอาประมาณกลางๆแล้วกัน อ่า มีเข็มขัดนะฮะ นี่ก้นนะ Baby Fat นี่ก็ยังตัวแบบตัวเต่งๆนะฮะ เพราะว่าเป็นเด็กนะอ่าอมจุกนมสีแดงนะฮะ พร้อมกับนะคาบจุกนมที่มีโลโก้ Deadpool แล้วก็เข็มขัดก็ Deadpool นะ หน้ากากก็ Deadpool นะฮะ สีดำแดงนะ feel ชื่อเดียวกับมอเตอร์ดำแดงนะฮะ รถทามิยาเด็กยุค เก้าสิบ เล่นกันนะฮะ อันนี้ก็เป็น character หนึ่งที่ ที่อยู่ในเรื่อง Deadpool อ่ะ เราวางบนกล่องนี้ดีกว่า และอีก character หนึ่งที่เราได้เจอในเรื่อง ในหนังนะฮะก็คือ Lady Deadpool นะฮะ ตัวนี้เป็นตัว comic นะแต่ตัว comic ก็มีความคล้ายกับตัวหนัง มากเลยทีเดียวนะฮะเรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะ ตัว movie หลังๆที่ออกมานี่เป็น เรียกได้ว่าเป็นเอ่อ ตัว movie ที่อิง comic นะฮะอิงจริงๆอิงแบบว่า อิงเกือบ อิงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะว่าแฟนๆของ หนัง Marvel นี่ก็เริ่มจะเรียกร้องให้ เอ็ม ซี ยู นะฮะ สร้าง character ที่แบบว่า ให้เหมือนกับ comic ให้มากที่สุดว่างั้นเถอะนะ แล้วนี่ก็ตัว Deadpool เองนะอันนี้เป็น Deadpool เวอร์ชันตั้งแต่ ตั้งแต่ Deadpool สองแล้วนะ อ่านะฮะ ล่าสุดเป็น Deadpool สามนะ Deadpool and Wolverine นี่ก็ compare นะฮะ เปรียบเทียบให้ดูว่า Lady Deadpool ที่เป็น comic กับ Deadpool Movie นะฮะเป็นยังไงนะ เดิมๆเลยนะ HereHem แทบ HereHem แทบไม่ได้ทำอะไรกับตัว Deadpool ตัวนี้เลยนะเรียกว่าปืนยังเป็นปืนที่แบบ กาวติดกับไอ้นี่อยู่เลยนะ กาวติดอยู่กับซ็อกเก็ต เขาเรียกว่าซ็อกเก็ตใช่ไหมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ pouches ไม่รู้สิลืมคำศัพท์ไปแล้ว อ่า นี่นะฮะ ยืนเทียบสเกล ถ้ามีลังมันอาจจะเห็นไม่ชัดหน่อยใช่ไหมเราก็จะเอาลังออกนะ อ่านี่คือนั่งกับพื้นเลย Baby Pool นะฮะ Baby Pool ถ้าอุ้มโดย Deadpool ล่ะ นะฮะ ปรับ articulation จุดขยับกันนิดนึงนะฮะ อ่าแล้วถ้า ถ้า Deadpool อุ้ม Baby Pool ล่ะจะเป็นยังไง feel ประมาณไหนนะฮะอ่าอุ้มก็ประมาณนี้นะ อย่าขยับ หรือ อะไรมาก <laughs> เพราะว่าเพราะว่ากลัวจะอุ้มแล้วตกนะคือแบบว่าแค่แค่กางแขนแบเฉยนะฮะ อ่านี่ก็เป็น Lady Deadpool นะ อ่า Deadpool Movie อุ้ม Baby Pool นะฮะ สี Baby Pool ก็จะ bright หน่อยเพราะว่าตัวนี้เป็น Deadpool เวอร์ชัน นะเวอร์ชันก่อนหน้านั้นนะฮะ ถ้าเป็น Deadpool เวอร์ชันใหม่จะเป็นสีที่ bright ขึ้นแล้วนะคือสีสดขึ้นแล้วอันนี้จะเป็นสีแบบอมอม อมเทานิดนึงเพราะว่า เป็น Battle Damage นะฮะ ผ่านการต่อสู้มาประมาณหนึ่ง Wolverine HereHem ไม่มีตัว movie นะฮะ ก็มีแต่ตัว comic นะอ่าถ้าจะ ถ้าจะเอามารวมเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าภาคสาม Deadpool and Wolverine นะฮะก็จะมี Wolverine เข้ามาด้วยนะ อ่า อ่า Deadpool นำหน้าแล้วกัน เพราะว่า Wolverine เหมือนเป็นแขกรับเชิญของหนัง Deadpool นะ เวลาจับตั้งต้องจับตั้งดีๆนะ อย่าให้มันเป็นล้มเป็นโดมิโนนะ อ่ะตัวต่อมานะฮะก็คือ Deadpool เวอร์ชัน comic เอาอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะ เพราะว่า Deadpool ภาคล่าสุดนี่เรียกได้ว่า Deadpool ทุกรูปแบบ ก็เกือบทุกรูปแบบนะฮะ มาโผล่ใน Deadpool สามนะ คือแบบเยอะจริงๆนะฮะ อันนี้ก็ Deadpool ตัว comic ไปอีกตัวหนึ่งแล้วนะ เวอร์ชันหน้าเหวอนะ ทำทำหน้ากำลังเหวอเหวอปากเหวออยู่นะ อ่าอ่าก็ประมาณนี้นะ ยืนยากนะในตัวนี้นี่ มีความเสียวว่าอย่าไปล้มใส่ Baby Pool แล้วกันนะเพราะว่า Baby Pool แค่แค่เหมือนกับโฮเอาไว้เฉยนะ ไม่ได้โฮด้วยนะจริงๆ แค่แบแบแล้วให้นั่งบนแขนเฉยนะ ถ้าร่วงนี่แบบว่าเสียวร่วงนะฮะนะประมาณนี้แล้วกัน อ่า นี่ก็เป็น Baby Pool จาก หนึ่งร้อยสิบสอง Universe by ARJEK นะฮะ ไปตามกันได้นะฮะ แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปเร็วๆนี้ครับผม love love ทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดอะไรได้กดไปเลยนะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ